หากเอ่ยชื่อสุนทรภู่ คนไทยทุกคนล้วนคุ้นหู เพราะท่านคือกวีเอก ผู้ฝากรอยอักษรไว้อย่างยิ่งใหญ่ สุนทรภู่ หรือผู้เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบเก้า ในช่วงปลายกรุงธนบุรี บางตำนานว่าเกิดที่ระยอง บางตำนานว่าที่ปากคลองบางกอกใหญ่ในกรุงเทพบิดาของท่านชื่อพลายชุมพลมารดาชื่อช้อย เมื่อครอบครัวแยกทางกัน ท่านอยู่กับมารดา และได้ร่ำเรียนหนังสือที่วัดศรีสุดารามแต่เด็กรูปแบบหนึ่งของผู้ คือ ความรักในบทกลอน ท่านแตกฉานการแต่งโคลงกลอนอย่างโดดเด่นตั้งแต่เยาว์วัยพอเข้าสู่สมัยรัชกาลที่สองซึ่งเป็นยุคที่ราชสำนักส่งเสริมศิลปะวรรณกรรม สุนทรภู่ก็ได้รับแต่งตั้งเป็นกวีประจำราชสำนัก มีหน้าที่แต่งบทกลอนถวายราชการและงานพิธีต่างๆคูณแต่ชีวิตของกวีเอกผู้นี้ หาได้ราบรื่นไม่สุนทรภู่มีความรักหลายครั้ง แต่ก็มักลงเอยด้วยความเจ็บปวด ถึงขั้นเคยต้องโทษจำคุกเพราะเรื่องส่วนตัวในราชสำนักท่านเคยบวชเป็นพระภิกษุ ออกเดินทางจาริกไปยังวัดต่างๆในช่วงชีวิตหนึ่งที่เต็มไปด้วยความเงียบสงบ และการแสวงหาธรรมต่อมา ในสมัยรัชกาลที่สามถึงรัชกาลที่สี่สุนทรภู่ได้รับการแต่งตั้งเป็นพระสุนทรโวหารเป็นตำแหน่งเกียรติยศสำหรับกวีราชสำนักแม้ชีวิตจะผ่านทั้งรุ่งเรืองและตกต่ำ แต่สุนทรภู่ไม่เคยทิ้งศิลปะการแต่งกลอนเลยจนกระทั่งท่านถึงแก่มรณกรรมในปี พศสองพันสามร้อยเก้าสิบแปด สิริอายุประมาณ หกสิบเก้า ปีสุนทรภู่ฝากผลงานล้ำค่าเอาไว้มากมายงานที่โดดเด่น ได้แก่ นิราศ เช่น นิราศภูเขาทอง นิราศพระบาท นิราศเมืองแกลง และนิราศสุพรรณนิทานบทกวี อย่างพระอภัยมณี ซึ่งเป็นผลงานขนาดยาว เล่าเรื่องการเดินทาง การเมือง และปรัชญาชีวิตในคราวเดียวกัน รวมทั้งโคบุตร สิงหไกรภพ พระชัยสุริยา และลักษณวงศ์นอกจากนี้ยังมี สุภาษิตสอนหญิง ที่สอนกิริยามารยาทหญิงไทย และเพลงยาวถวายโอวาท ข้อคิดอันงดงามในการดำเนินชีวิตด้วยผลงานที่ไพเราะ งดงาม และกินใจ สุนทรภู่ได้รับการยกย่องว่าเป็นเชคสเปียร์แห่งเมืองไทยบทกลอนของท่าน มีภาษาที่ลื่นไหล เรียบง่าย แต่สื่ออารมณ์ลึกซึ้งอย่างน่าอัศจรรย์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ยังเคยตรัสว่าสุนทรภู่เป็นกวีที่เขียนด้วยใจจริงและเพื่อเป็นเกียรติยศ วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนของทุกปี ถูกกำหนดให้เป็นวันสุนทรภู่ให้ลูกหลานไทยได้รำลึกถึงกวีเอกของแผ่นดินตลอดกาลสุนทรภู่ คือกวีผู้ปลุกชีวิตในบทกลอน ถ่ายทอดความรัก ความเศร้า และคติสอนใจ ด้วยภาษาที่งดงามเหนือกาลเวลา